การโกหกด้วยความจำเป็นเป็นกรรมไหมเป็น ดังนั้นเป็นหมดนะโยม เราจับก้อนเหล็กแดงเนี่ยบอกไม่ร้อนได้ไหม ไม่ร้อนหรอกจับไปมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ โยมจับก้อนน้ำแข็งมันจะร้อนได้ไงมันต้องเย็น พระเจ้าบอกว่าผู้ใดมีกายกรรมคดวจีกรรมคดมโนกรรมคดอุปบัติการเข้าถึงภพของเขาก็จะคดไปด้วยจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทงูตะขาบแมลงป่องแมวหนูนกเขา ที่เป็นสัตว์ที่มีสัญชาติกระเสือกกระสน เนี่ยคือความเป็นสัพพัญญูของพระเจ้าที่เห็นหมด แจกแจงไว้ให้ ดังนั้นเราต้องเลือกทำกันเองไง มันจำเป็นถึงขนาดที่เรายอมไปนรกเพราะสิ่งนั้นเหรอไม่คุ้มกัน ต้องหาวิธีหาวิธี หลีกเลี่ยงการพูดหลีกเลี้ยวลดหย่อนพระเจ้าให้ใช้ปัญญาก่อน ให้ใช้ปัญญาหลีกเลี้ยวลดหย่อนได้ เหมือนกับสัตตบุรุษเนี่ยคนดี จะไม่พูดความไม่ดีของคนอื่น ถ้าไม่ถูกใครถาม ถ้าถูกใครถาม ก็จะพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นโดยละเอียด ให้รู้เถอะว่าคนคนนี้เป็นสัตตบุรุษคนดี เห็นนะ แต่ความไม่ดีของตนเองเนี่ยไม่ถูกใครถามก็เปิดเผย ถ้าถูกถามเนี่ยเปิดเผยเยอะๆความไม่ดีตัวเอง ความดีของตนเองอย่าเปิดเผยถ้าไม่ถูกใครถาม ถ้าถูกถามพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่ากล่าวความดีของตนเองโดยละเอียด นะเก็บไว้บ้างให้คนอื่นเข้าไปพูด แต่ความดีของผู้อื่นเนี่ยพูดไปได้เลยแม้ไม่ถูกใครถาม แต่ถ้าเขาถามความดีคนอื่นบอกให้หมด ไม่ต้องไปลดทอนไว้ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่มันแซงหน้าเรากดความดีมันไว้ก่อนไม่มีบอกเถิด ให้ทราบเถอะว่าคนคนนี้เป็นสัตบุรุษคนดีเข้าใจไหม ก็เป็นวจีกรรมคดเหมือนกันแต่ผลนั้นต่างกันไง ผลของการที่ โยมโกหกแล้วไม่กระทบคนอื่นเนี่ยใช่ไหม อ่า อกุศลก็เกิดขึ้นน้อยกว่า ถ้ามันกระทบมากอกุศลก็เกิดมากแต่ผลจากตัวเองเนี่ยก็คือวจีกรรมคดใช่ไหม ไม่ไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดพล่อยๆเป็นเท็จเปล่าๆนี่ลักษณะของการโกหก นั้นเราต้องฝึก ฝึกแล้วเราจะรู้จักวิธีการใช้คำพูดที่ไม่โกหกด้วยและไม่เกิดการกระทบกระทั่งด้วย ไม่งั้นปัญญามันจะไม่เกิดเนี่ยถ้าโยมคิดว่าชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยการโกหกเท่านั้นเนี่ยโอ้โหแย่เลยจบเลยโยมจะหาความจริงใจจากใครไม่ได้ในโลกนี้ ทุกคนถ้าโกหกเป็นพื้นฐานกลายเป็นต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงกันนะไอ้คนนี้คุยกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าทำธุรกิจกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าเนี่ย นะมันน่าจะจ่ายเงินมันจะจ่ายเงินเราวันนี้ไหมเนี่ยใช่ไหม โยมจะระแวงจะทำอะไรเดือดร้อนไปหมดเลย ได้โยมได้ โสดาบันแค่ศีลห้าบริบูรณ์ปุถุชนเราโคคารวะเนี่ยเป็นโสดาบันได้ ขอให้มีศีลห้าบริบูรณ์นะและมั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นโสดาบันแล้ว ดังนั้นโยมจะวัดว่าใครเป็นโสดาบันโยมเอาตัวนี้ไปอ่านก่อนห้าสิบสี่นัยยะที่พระเจ้าตรัสไว้ไม่เคยบอกว่ามีครอบครัวไม่ได้มีได้ นางวิสาขาเป็นโสดาบันมีลูกเต็มเลย ยังเป็นโสดาบันไม่ได้บวชด้วยเห็นนะอยู่ที่ตัวคุณธรรมคุณธรรมเพียงพอไหมล่ะยังบูชาไฟบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดูหมอดูฤกษ์ดูยามใครสะกิดไปดูหมอฉันก็ไป เนี่ยปุพพันตานุทิฏฐิอปรันตานุทิฏฐิความเห็นปาลบขันเบื้องต้นเบื้องปลายยังอยาก ยังอยากรู้อยู่เห็นนะโสดาบันเลิกอยากแล้วตรงนี้ อดีตที่ผ่านมาก็ตามอนาคตที่จะเกิดขึ้นก็ตามก็ล้วนแต่ขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นอยู่จะไปสนใจอะไรกับขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วและที่ยังมาไม่ถึงโสดาบันจะจืดกับเรื่องพวกนี้หมดแล้วเห็นนะ เนี่ยโยมอ่านดูนี่มีข้อมูลหมดเลย เห็นนะโสดาบัน ดังนั้นเวลาเราประเมินเนี่ยอย่าเพิ่งคิดเองไง ต้องกลับไปดูคำพระศาสดาศาสดาบอกละเอียดมาก แต่ก่อนเราเคยคิดว่าผู้เจ้าคงจะบอกหลักการคร่าวๆหลวมๆไว้แต่โอ้โหผู้เจ้าลงรายละเอียดหมดยิบเลยอืมทุกเรื่องมีคำตอบหมด ความเห็นของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าตอบไว้หมดแล้ว มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าบอกคิดไม่เกินหกสิบสองแบบบัญญัติทิฏฐิหกสิบสอง มนุษย์ทั้งโลกคิดไม่เกินนี้ ดังนั้นผู้เจ้าตอบปัญหาของคนทั้งโลกไว้หมดแล้ว ใครจะไปคิดแปลกแบบไหนก็ตามจะวนอยู่ในทิฏฐิหกสิบสองทั้งสิ้น การถือศีลห้าอย่างมั่นคงแล้วจะมีประโยชน์อย่างไรกับบุคคลคนนั้น บุคคลคนนั้นจะชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อการพ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรก พระองค์จึงบัญญัติตัวศีลห้าว่าภัยเวรห้าประการถ้าไม่ได้กระทำตรงนี้ให้ดี คนนั้นจะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาของผู้ทำปาณาติบาตย่อมเป็นไปเพื่ออายุสั้น วิบากอย่างเบาของผู้ทำอทินนาทานคือลักขโมยย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งโภคะ วิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ที่ทำกาเมสุมิจฉาจารย่อมเป็นไปเพื่อการก่อเวรด้วยศัตรู วิบากอย่างเบาของผู้ที่โกหกมุสาวาทของผู้เป็นมนุษย์ นะย่อมถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงถูกเขาใส่ร้ายป้ายสี วิบากอย่างเบาของผู้ดื่มสุราเมลัยของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากอย่างอื่นคือเป็นไปเพื่อ วิปลาส ความเป็นบ้า แต่ถ้ายังหนักเหมือนกันหมดคือนรกเนเดชานเปรตวิสัย นั้นศีลห้ามีประโยชน์เป็นปกติที่เราทั้งหลายควรจะกระทำให้ได้เป็นปกติ เพราะถ้าใครทำไม่ได้เนี่ยอบายเป็นที่หวังได้ ทำยังไงจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เหรอ ไม่แน่ ไม่แน่ ถ้าโยมผิดศีลห้าแต่โยมทำสมาธิดีสั่งสมสุตตะได้ทำสมาธิพ้นอบายได้และเป็นอริยบุคคลได้ด้วย พุทธเจ้าตรัสไว้กับพระนนท์บุคคลสิบจำพวกในโลก ดังนั้นการทำสมาธิมีอานิสงส์มากกว่ารักษาศีลเป็นพันเป็นหมื่นเท่า โยมต้องฝึกทำสมาธิฝึกสั่งสมสุตตะคือได้ยินได้ฟังคำสอนพระตถาคตให้มาก เดี๋ยวมันจะไปเกื้อกูลการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้เอง เข้าใจไหม มันจะเกื้อกูลกันไปเกื้อกูลกันมา ถ้าถ้าศีลห้ายังบกพร่องถามว่าภาวนาได้ไหมได้ โยมไม่ต้องรอ เรากำหนดรู้ลมหายใจได้เนี่ยถ้าเรายังบกพร่องศีลอยู่ยังหายใจอยู่ก็รู้ลมหายใจได้ คือถ้าไปรอกันเดี๋ยวไม่ได้ทำไง มนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มจากศีลสมาธิปัญญาหรือปัญญาศีลสมาธิก่อนก็ได้ หรือสมถะกับวิปัสสนามรรคมีองค์แปดเนี่ยเริ่มจากปัญญาก่อน นะสองข้อแรกเป็นปัญญา สามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิ ส่วนมรรคแปดพอพูดย่อเหลือสามจะพูดศีลมาก่อนศีลสมาธิปัญญามรรคแปดพูดเหลือสองจะพูดสมถะคือสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิปัสสนาคือปัญญา อะไรเริ่มก่อนก็ได้คนนี้ยังไม่พร้อมศีลทำปัญญาทำสมาธิไปเลยผู้เจ้าเรียกว่าให้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่โดยปกติศีลเป็นพื้นฐาน ถ้ามนุษย์ปกติผู้เจ้าสอนจะสอนศีลก่อน ตามด้วยสมาธิและปัญญา แต่ถ้าเขายังไม่พร้อมไม่เป็นไร สัมมากัมมันตะศีลห้าศีลห้าสามข้อแรกเอาแล้วอีกสองข้อไปไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาสามข้อแรกก่อน ดังนั้นใครสะดวกข้อไหนทำตรงนั้นก่อนเข้าใจไหมอ่า ลดได้ได้ การตีสุนัขคงไม่บาปขนาดนั้น นะ อ่าฮะกังวลไปเองไงคือไปคิดปรุงแต่งเองว่ามันเป็นบาปหนัก ทั้งที่ไม่หนักแต่พอไปคิดให้เป็นทุกข์ก็เลยได้ไปอบายเหมือนกันนะเพราะจิตเราไปสร้างทุกข์เอง คนได้ ใช่ ใช่ศีลสมาธิปัญญาแก้กรรมได้ทุกชนิด พ้นจากกรรมได้หมด ในชีวิตประจำวันรักษาศีลห้าครบแล้วทำไมต้องบวชด้วยล่ะ เป็นคนดีแล้วทำไมต้องบวชด้วยตอนนี้รักษาศีลห้าครบเนี่ย จิตยังฟุ้งซ่านอยู่ไหม ถ้ายังไม่ทำสมาธิยังหลุดไปอบายได้นะเพราะยังฟุ้งซ่านอยู่ จะมีปริพาชกคนหนึ่งเนี่ยที่เห็นคนรักษาศีลห้าแล้วไปเกิดในอบาย ผิดศีลห้าไปเกิดในสวรรค์เข้ามาถามผู้เจ้าว่าที่เขาเห็นเนี่ยจริงไหมผู้เจ้าไม่ตอบ เขาเดินหลีกไปพระนนท์ถามว่าพอรับฟังได้ไหมผู้เจ้ารับฟังได้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นผู้เจ้าจึงตรัสบุคคลสิบจำพวกในโลก บางคนทุศีลแต่มีการสั่งสมสุตตะ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในธรรมตถาคตนั่งสมาธิคนนี้ พ้นอบายได้ ทั้งที่ทุศีลแต่บางคนศีลดีแต่ไม่เคยฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยทำสมาธิไปอบายได้ นี่มันมีอีกนิดหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นศีลห้าอย่างเดียวไม่ได้เป็นเครื่องประกันโสดาบันศีลห้าต้องบวกกับโสตาปัญญังคสี่สองอันถึงจะเป็นโสดาบัน การทำสมาธิรู้ได้ไงว่าถูกต้อง ก็ต้องเป็นคำตถาคต อย่างถ้าโยมนั่งสมาธิ จะต้องทำอย่างไรพระองค์ให้เจริญอานาปานสติ บอกภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นเห็นไหม รู้สึกลมที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกยาวรู้สั้นรู้นี่ไม่ต้องบังคับมันปล่อยเป็นธรรมชาติ มีคำบริกรรมอะไรไหมไม่มีไม่มีอย่าไปเติมพระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมนี่เป็นประเด็นใหญ่อันหนึ่งเห็นนะ ทั้งชีวิตโยมจะไม่เคยเจอพระสูตรที่พระเจ้าสอนอาสารีบุตรนั่งท่องอันนี้คำนี้ไปนะไม่มี นี่อานาปานสติล้วนๆเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราทำหนังสือมาให้เนี่ยอานาปานสติเนี่ยโยม ทั้งชีวิตพระเจ้าตรัสแค่นี้สามสิบสองพระสูตร ครบหมดแล้วโยมอยากเจริญอานาปานสติเดินตามนี้เป๊ะจบเลย นะทำสมาธิแค่นี้เข้าใจไหมอ่า เท่านี้ก็พอ ถูกต้องเห็นจิตของตัวเองแค่นั้นเองว่าจิตเนี่ยเคลื่อนไปไหน จิตไปรู้อะไรระบบการทำงานของธรรมชาตินี้เป็นอย่างไรนี่โสดาบันจะเห็นตรงนี้เฝ้าสังเกตตัวเองความเป็นตัวเองเนี่ยคืออะไรบ้าง นะจะรู้จักหมดโสดาบันจะรู้จักขันธ์ห้าไง รูปกายเราเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งจะรู้จักและจะรู้ว่าธรรมชาติห้าตัวนี้ทำงานกันยังไงคือจะรู้ว่าวิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ในขันธ์ทั้งสี่ อย่างจิตเราเนี่ยอยู่กับรูปกายลมหายใจสักพักเดี๋ยวหลุดไปคิดอดีตหลุดไปคิดอนาคตหลุดไปรู้สึกสุขทุกข์จะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้นี่เป็นอาสาธารณญาณญาณของโสดาบันเห็นนะเนี่ยเห็นตรงนี้ผู้เจ้าเห็นตรงนี้ และเมื่อเห็นตรงนี้แล้วประโยชน์จะได้อะไรจะถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งห้าได้ นี่แหละ ประโยชน์สูงสุดเขาจะเข้าถึงอมตะธรรมคือนิพพานได้ความไม่ตาย การทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิจำเป็นต้องหลับตาไหม ผู้เจ้าไม่ได้ไม่ได้บัญญัติเรื่องการหลับตาหรือลืมตาแต่บอกว่าการเจริญสมาธินั้นจะทำให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก การที่ตาลำบากคือการเปิดตากว้างตาจะแสบ แต่ตาไม่ลำบากผู้เจ้าปกติสอนอย่างไรให้ภิกษุเป็นผู้มีปกติสายตาทอดลงต่ำโยมมองต่ำ ตาจะสบาย แค่นั้นเองแต่หลับตาก็ไม่ได้ผิด แต่มองต่ำก็สบาย เดินได้ ผู้เจ้าผู้เจ้าบอกเลยว่าสถานที่ใดก็ตามที่เธอนั่งยืนเดินนั่งนอน แล้วเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่สถานที่นั้นคือสถานที่อันเป็นทิพย์ นั่นแหละโยมอยากให้สถานที่บ้านของเราโรงงานของเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์พาคนนั่งสมาธิ ที่นั้นคือที่อันเป็นทิพย์ อ่า ที่ที่ใครก็ตามไปนั่งเข้าสมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่นาที่นั้น เห็นนะ ดังนั้นเดินก็เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ยืนนอนนั่งได้หมด ดังพระสูตรนี้ อือฮะ อือฮะ ไม่มีสาระอะไร นั่งสมาธิเห็นดอกบัวสีทองมีประตูอยู่ข้างในอะไรไม่มีสาระเห็นได้จิปาถะ โยมเอาอริยสัจสี่ไปจับสิ่งที่เห็นนั้น เกิดไหมเกิดดับไปหรือยังดับไปแล้วเกิดดับไม่ใช่ของจริง ดังนั้นโยมไปดูที่ที่ ที่พระสูตรที่พระเจ้าบอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง มันไม่สามารถบอกได้ว่าสีสันวรรณะอะไร ยาวเล็กสั้นใหญ่ไม่มีมิติ ดังนั้นถ้าเป็นนิพพาน โยมไม่สามารถบอกอะไรได้ มันเป็นสุญญตาคือความว่าง เหมือนอากาศเนี่ยจะบอกว่ามันยาวสั้นไงอากาศ มันสวยไม่สวยอากาศสวยไม่สวยเป็นไงมันบอกไม่ได้ อย่างเงี้ย ถ้าไม่มีคำบริกรรมเหรอจะฟุ้งซ่านง่ายเหรอ อ๋อ ก็สัจจะความจริงไม่งั้นเราจะเห็นสัจจะความจริงอย่างไร และเวลามีคำบริกรรมยังกับว่าเราไม่ฟุ้งอ่ะฟุ้งเหมือนกัน คนที่เก่งที่สุดคือพระพุทธเจ้าถ้าสิ่งนั้นดีพระเจ้าบัญญัติไว้แล้วพระเจ้าสัพพัญญูนั้นรู้เป็นพันๆหมื่นๆแสนๆปี แล้วสั่งห้ามใครบัญญัติอะไรทั้งสิ้น ใครจะประเสริฐใครจะเป็นสัพพัญญูเท่าพระเจ้า ไม่มีอย่างนั้นพระเจ้าก็พูดผิดสิ ใช่ไหมถ้าบัญญัติใหม่ได้เราคัดง้างคำศาสดาได้เลยพระตถาคตพูดไม่จริงยุคนี้แต่งใหม่ได้ยุคพองดี คำบริกรรมดี เราขัดกับศาสดาตัวเองทันทีทั้งที่พระเจ้าห้ามแตะเลยเห็นนะเนี่ย นั้นพระเจ้าต้องมาอันดับหนึ่งโยมอาจารย์เราต้องมาอันดับรอง ใช่ไหมอ่า ใช่ ไม่ ตัวช่วยต้องเป็นตัวช่วยจากพุทธวจนะ จากคำตถาคตด้วยกันเองเช่นเจริญอานาปานสติแล้วแหมมันยังไม่ค่อยดีจะทำยังไงพระเจ้าบอกทำที่เกื้อกูลต่อการเจริญอานาปานสติเช่น อย่าคุยมากอย่านอนมากอย่าคลุกคลีกันมากเป็นผู้มี อาหารน้อย สั่งสมสุตตะให้มาก คืออย่ากินมาก กินพอดี การกินพอดีเป็นอย่างไรผู้เจ้าสอนอีกนะลงรายละเอียดไปอีกนี่ตัวช่วยเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอ่าเห็นนะ บอกละเอียดละออยิบเลยอยู่ที่โยมเนี่ยรู้พระสูตรผู้เจ้าเยอะไหมถ้าโยมรู้เยอะโยมจะมีตัวช่วยเยอะ เข้าใจไหม ลูกประคำ อ่าคนจีนใช้ลูกประคำช่วย มันจะหลุดออกจากกายวาจาจิตผู้เจ้าไม่เคยอาศัยอุปกรณ์อะไรนอกกายวาจาจิตเลย ใช่ไหมมันจะเป็นกัลยาณวัตรใหม่ที่คนรุ่นหลังไปบัญญัติขึ้น อ่าฮะอ่าฮะ คือมหายานเขาไม่ได้ใช้พุทธวจนะไงเขาถือคำสาวกซึ่งคำสาวกผู้เจ้าตรัสไว้แล้วว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนอย่าไปฟังอย่าไปเรียนอย่าไปศึกษา พระองค์กำชับไว้เลยเห็นนะเราจะได้กัลยาณวัตรใหม่ๆเข้าไป อืม อ่าฮะ ทำไมเขาไม่เจริญอานาปานสติอย่างพระตถาคตบอก ต้องฝึกไงต้องฝึก เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าโยมไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วผู้เจ้าบอกว่าเธอเจริญอานาปาลูกประคำได้ไหมคะโยมไปแย้งผู้เจ้าใช่ไหมมันไม่ใช่ฐานะนะ ใช่ไหมอ่าอย่างเนี้ย อ่าฮะ นั่นแหละ สิ่งที่ส่งผลจริงๆคือกรรมทางกายวาจาจิตของเราที่ได้ทำไม่ใช่ตัวช่วยตรงนั้น นี่คือความเข้าใจผิดใช่ มันทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดไขว้เขวไปจากหลักกรรมที่ศาสดาบัญญัติทันทีเลยเห็นไหม ดังนั้นเวลาใครบัญญัติอะไรขึ้นใหม่มันจะขัดหลักการของผู้เจ้าหมดไง เนี่ย มีผลดีบ้างไหม ผลเสียเนี่ยมหาศาล คือมันจะทำให้ศาสนาเสื่อม เหตุแห่งศาสนาเสื่อมจะมีสี่อย่างหนึ่งจดจำบทพยัญชนะกันมาผิดความหมายผิดอธิบายผิด นี่เลย และถ่ายทอดกันผิดในข้อที่สาม ส่วนข้อที่สองเนี่ยภิกษุว่ายากสอนยากส่วนข้อที่สี่เนี่ยภิกษุที่บวชนานเนี่ยนำผิด เป็นเถระผู้ใหญ่แล้วนำพาไปผิดนี่คือมูลเหตุของศาสนาเสื่อม เพราะนั้น แต่ละคนจะขอเติมนิดไม่ได้เหรอมันนิดนึงนะทุกคนขออย่างละนิดทั้งนั้นนะโยม สองพันกว่าปีอะโยม เป็นร้อยความเห็นญี่ปุ่นสองร้อยกว่านิกายจีนก็ไม่รู้กี่นิกายเต็มไปหมดเลยเห็นไหมนี่แหละ มันจึงเกิดสายเกิดนิกายเวลาโยมคุยธรรมะกันเธอสายไหนฉันสายนี้เธออันนี้งงไปหมดเห็นไหมก็ขอคนละนิดทั้งนั้นน่ะเนี่ยไอ้พ่อตรงนี้แหละ อ่า จึงว่าเราต้องยอมผู้เจ้าคนเดียวไงว่าพระองค์เนี่ยคือสัพพัญญู ได้ได้ จริงๆแล้วเนี่ยเราทำได้การที่จิตฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเนี่ยมันดีแล้วเพราะอะไรเพราะเราจะได้เห็นสัจจะความจริงโยม จิตผู้เจ้าก็ฟุ้งเหมือนกันเราไปนั่งรำคาญแต่ผู้เจ้าบัญญัติออกมาได้ต้องเยอะเวลาฟุ้งฟุ้งไปในอะไรพระพระองค์บัญญัติเลยมันจะหลุดไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารบัญญัติออกมามันจะวนไปในสี่ขันธ์เห็นไหมท่านใช้ปัญญา และขณะที่จิตมันฟุ้งเนี่ยผู้เจ้าบัญญัติอะไรได้พระองค์บอกว่าจิตไม่เที่ยงมันจะแปรเปลี่ยนตลอดเห็นไหมพระองค์จึงบัญญัติว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเห็นไหมเป็นมุมปัญญาทั้งนั้น แล้วเวลามันเคลื่อนไปเนี่ยนะมันจะมีสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิด นะเวลาโยมดึงกลับมาสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดนั่นน่ะพระองค์บอกว่าคนนั้นจะกำหนดรู้การเกิดดับรูปนามได้เห็นนะ ใช่แล้วมันฟุ้งไปในอะไรแล้วรีบละความเพลินเอากลับมา ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติลมหายใจคือลมหายใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหลักๆเนี่ยพระเจ้าใช้กายคตาสติ ลมก็เป็นกายเป็นกายคตาสติรู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถเดินจงกรมก็เป็นกายคตาสติ พิจารณาความไม่งามของกายก็เป็นกายคตาสติ นี่ มี ถูกต้อง ถูกต้องแค่นั้น ไม่ไม่ต้องวางไปได้เลย แล้วไม่ต้องมีคำพูดอะไรแล้วไม่ต้องไปยกย่องย่างอะไรนี่พระเจ้าไม่เคยใช่เดินปกติ เดินปกติธรรมดานี่ ได้หมด ไม่ต้องไม่ต้องนั่นมานั่งคิดกันเองทีหลัง พระเจ้าบัญญัติการก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูคู่แขนเหยียดแขนหยิบบาตร จีวรสังกติ ดื่มเคี้ยวลิ้ม การหลับการตื่น การนั่งการนอนการพูดการนิ่งรู้ตัวหมด อิริยาบถปกตินะ ถูกต้อง การที่ทำสมาธิเพื่อไม่ให้จิตมันสอดสายไปที่โน่นที่นี่เนี่ยเป็นกองกุศลอย่างยิ่ง ผู้เจ้าบอกว่ากุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงคืออะไรคือสติปัฏฐานสี่ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวถูกเราด้วยคำไม่จริง เนี่ยคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้อง กุศลาสีคือสติปัฏฐานสี่กองกุศลที่แท้จริง ดังนั้นสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะพระองค์อธิบายด้วยอะไรด้วยอานาปานสติ ดังนั้นการที่โยมมารู้ลมหายใจเข้าออกคือสุดยอดกองกุศลแล้วหลุดพ้นได้ ไม่ต้องไปวิ่งหากุศลอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว ใช่ เรียกว่าสมถะหรือสงบหรือสำรวมอินทรีย์ แต่ขณะเดียวกันเวลาจิตเคลื่อนปั๊บโยมต้องเห็นการเคลื่อนเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญาเห็นว่าจิตเกิดดับ ดังนั้นถ้าโยมเป็นสมถะเฉยๆ จะไม่บรรลุเป็นอริยบุคคล สมถะต้องบวกวิปัสสนาคือเห็นเกิดดับ ถ้าโยมทำสมาธิอย่างเดียวผู้เจ้าบอกเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่เป็นเทวดาที่เป็นปุถุชนตายแล้วไม่พ้นนรก แต่ถ้าโยมทำสมาธิบวกเห็นเกิดดับเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลและจะปรินิพพานในภพนั้น นี่ มีอธิบายไว้หมดเลย นั่นถูกต้อง ดังนั้นเวลาจิตโยมฟุ้งซ่านนั่นแหละเกิดดับมันเห็นแล้วคือปัญญาเลยต้องเข้าไปเห็นโอ้มันไม่เที่ยงเนอะมันแปรเปลี่ยนมันเกิดมันดับโอ้ สุดยอดเลย ได้ อยู่กับการเดิน ถูกต้องใช่ ได้ รู้การเคลื่อนไหวอิริยาบถนะอ่า ทุกขณะหมุนแขนใช่ ถูกต้อง สมาธิการภาวนาเป็นการกระทำในใจ ใจอยู่กับกายจะอยู่ถ้ายืนเดินนั่งนอนได้หมดขอให้ใจอยู่ตรงนี้ ใช่กายคตาสติผู้เจ้าเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักของจิต เอาจิตมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักคือกายนะอืม เห็นไหมพอโยมรู้คำศาสดาเนี่ยเรื่องการภาวนาง่าย อ่า พระเจ้าสอนเนี่ยง่ายพื้นๆเลยไม่มีอะไรยุ่งยากมาก เดี๋ยวว่าไงนะ การหลุดพ้นต้องอาศัยปัญญาไหม ใช้อาศัยทั้งศีลสมาธิปัญญา ใช่หลุดพ้นได้
มีปัญญาและสมาธิ
ได้ได้เพราะขณะที่มีสมาธิศีลครบบริบูรณ์ในตัว ถ้ามีปัญญาอย่างเดียวเป็นปัญญาที่เห็นอริยสัจสี่ไหมถ้าใช่หลุดพ้นได้เพราะขณะที่เขาเห็นอริยสัจคือการเกิดการดับชื่อว่าตรงนั้นเป็นสัมมาสมาธิแล้ว เข้าใจไหมสมาธิจึงแฝงอยู่ในปัญญาด้วย ดังนั้นขณะที่ใครก็ตามเห็นจิตของตนเองเนี่ยมีการเกิดดับแปรเปลี่ยนเนี่ยตรงนั้นผู้เจ้าเรียกสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ ปัญญาปัญญาทำให้หลุดพ้นขณะที่มีปัญญา มรรคทุกองค์เนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันตรงนั้น ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้อาศัยมรรคใดมรรคหนึ่งมันเกิดขึ้นพร้อมกันขณะจิตเดียว เช่นโยมคอยทิ้งอกุศลผู้เจ้าบอกขณะนั้นเธอได้สัมมาทิฏฐิด้วยความเห็นถูกแล้วที่มาทิ้งอกุศลได้สองมรรคสองตัวแล้ว ความเพียรที่เธอมาทิ้งอกุศลเป็นสัมมาวายามะได้อีกตัวละ สติที่มาคอยแยกแยะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลเป็นสัมมาสติ และความตั้งใจมั่นที่ตั้งลงที่จิตเพื่อคอยสังเกตกุศลอกุศลเป็นสัมมาสมาธิ มรรคถูกกระทำขึ้นมาห้าองค์พร้อมกันเลยเห็นไหม นี่คือแง่มุม